ประสานเสียงแคนในรอบนี้โดยอาจารย์นักดนตรีหมอแคน บุญเชิด สมเด็จ
แล้วจั่งว่ามาบัดนี้เนาะ ยามแม่ฟังเสียงเลไลกอง ยินเสียงกองกองสนั่นไก่ป่าขันอยู่งามไม้ นกทาคือฮ้องอยู่ป่าแสง ละเสียงละงมน้อมวนแมงมวนมัวเดียรัชชานดึกพราตรีกลางเงียบบางมมือดื้อลงนี่ อย่าลงมาทิ้งอยู่ไปไม่เสียงเลไลมันควันส่องมาจออกฮอนเด้ออยู่ตรงคือคงเข้าสู่ตน แล้วส่วนว่าหมอทิดธรรมละพาหมู่มานนสนกับสหายสองคนเดินทางความดอกผู้ลอย และเลิกเลิกมาเห็นเสียวคำดอกคมโอยยุงไอได้บ่ทน แล้วลูกเวียนวนจนขาหันพระลานเนียนกินตำต่อย กินตำอินดื้อต่อยตองมาของข้าแม่บักคำเอ้ย แล้วพอจันโทดื้อเรื่องลำบังผู้แฝดดอยสูง บอนตาลเจ้ากรุงมาพักหนอเศร้ายา ละเสียงจันโทบังไม้ยามลาตรีใกล้สว่าง ผู้ที่ดังอยู่พุ่นเพิ่นมองล้อมแก้วผู้ไทย แล้วมองไปเห็นดอกป่าไม้อยู่ตามโนนนนหิน ตามออกปากคนลิ้นถิ่นผู้ไทย บ่อนผู้กันล้อม แล้วพากันสองคันรู้แล้วแถวเขาวงผู้คงไว้ หน่อยบ่นานมองเห็นอีกแล่นหน่อยบัดยามตองรัศมี นับว่าในระยะนี้ราตรีขาดจันโท สุริโยยอแสงเปล่งพลังเอ้ยนอแรงโลด ละแสงจันโทพวงพลละมองเห็นคนย่างท่วมทุ่ง ไปนาหนองบ่ไหลลง พัดแจ้งใหญ่เข้าใส่ดอน แล้วคำเอ่ยคำ ละในหัวใจเกิดออกฮ้อน ปานนอนพางอยู่กองไฟบุญสีเอ้ย ละแม่นไผเดินไวไวข้ามทุ่งนาเอ้ย หรือมาแล้ว แล้วมองเบิ่งดูสายแก้ว คันเป็นหญิงอย่าดิ้นอยู่ ต้องเป็นนางนมสู่ผัวข้า ต้องอยู่คอย ละเดินนำป่าป่าคอยเลยเขตด่านพระลานหิน เจ้าผู้คอยสีนิมนต์ป่าเล่าเอ้ย เอามือขวา แล้วว่าทุนหัวมาแล้ว พอดีนางคนจากป่า ในมือถือขันห่อผ้ามายื่นเกอแม่นเธอหา และเห็นน้ำตานางโง แล้วมายืนโงสอดออกปาง ละขันทองเอ้ย พี่ได้มาเนาะท่าน้อง จนอยู่แม่น ละอยู่ยังคืน จนอยู่แม่น อยู่ยังคืน ขันทองเอ้ย โอ้ย ละแม่ปักคำบ่ทันได้
เพชรส่องแสงจัดเสนอก็หน่อย 30 ปีที่ผ่านมาเนาะ อดีตในคราวครั้งนั้น เพชรส่องแสงกำลังดังๆ เนาะพี่น้องเนาะ นำมาฝากมาต้อนเจ้าภาพศรัทธา เป็นน้ำจิ้มในยูทูบหรือว่าในเฟซบุ๊ก ในช่องยูทูบพี่น้องก็สามารถจะเปิดเบิ่งได้เนาะ เปิดฟังได้ รับฟังได้ พิมพ์เข้าไปว่าน้องตุลย์นะครับ น้องตุลย์ พงษ์กฤตนะครับ น้องตุลย์ พงษ์กฤต ช่องยูทูบพิมพ์เข้าไป สิขึ้นมาพี่น้องได้รับชมรับฟัง ก็ขอกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเอฟซีทั้งหลายเนาะ ที่ติดต่อติดตามสำรองน้อยสาธุการ มีการมีงานก็ติดต่อมาได้ที่ 090106454 พี่น้องที่เคารพครับ บ้านน้ำท่วม บ้านเลขที่ 17 หมู่ที่ 12 ตำบลเปือย อำเภอเลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ ขอฝากขอต้อนพี่น้องไว้ในคราวนี้ก็ลงไปเรื่อยๆ พี่น้องที่เคารพครับ ขอขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คน